เอาละแบบทดสอบแรก คือเจลลี่ โห รู้แล้วว่าต้องทำยังไง โรโบฟังนะ อย่าแอบฟังสิ เป็นความคิดที่ดีเลยใช่ไหม คู่หูของฉันจะไปเอาวัตถุดิบแรกมาให้ มันก็คือน้ำผึ้ง โอ้ยดูเหมือนมันจะหล่น โอ้ยไม่นะผึ้งพวกมันอยู่ทุกที่เลย ต้องไล่พวกมันออกไป มีฝูงผึ้งเต็มไปหมด บานี่ เราต้องป้องกันตัวเอง ย่าจะใส่ชุดคลุมให้เรา และย่ามีสเปรย์ไล่ผึ้ง ย่าต้องช่วยเควนติน และฉีดพวกมันหนีไปให้หมด ฉันโดนผึ้งต่อย ลิ้นก็โดนเหมือนกัน ดีนะที่คู่หูของฉันมีฟังก์ชันรักษา โอ้ยขอบคุณนะ ข้อยังชั่วนะ โอ้ หายแล้ว ทีนี้ฉันสามารถทำเจลลี่ต่อได้ ขอบคุณนะเพื่อน โอ้โห นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการสำหรับเจลลี่ มาลองสักหน่อย เยี่ยมไปเลย น้ำอัดลมสีเขียว มันซ่ามาก เลยทำแบบนี้ได้ ฝันร้ายช้าๆเลยบานี่ ย่าจับไว้อยู่ นี่เควนตินหยุดนะหยุดเลย โอ้โถบานี่ มาทำเจลลี่กันต่อ เทน้ำผึ้งใส่ขวดกัน เป็นไปอย่างราบรื่น ทีนี้ก็เปิดโหมดทำความเย็น เราต้องแช่แข็งเจลลี่ขวดนี้ เยี่ยมมาก ไอ้หน้าขนกำลังตีฉันอยู่ บานี่ออกไปนะ บานี่เก่งมากจ้ะเราต้องทำสำเร็จแน่ นั่งก่อนนะ คุกกี้มีรูปอุ้งเท้าน่ารักน่ารักแล้ว เจ๋งไปเลย เอาแป้งส่วนเกินออก ดูสิบานี่ ทีนี้เราจะทำให้มันสุกกัน ใช้ไฟเผายิ่งสุกเร็วขึ้น จากนั้นเอาคุกกี้ไปใส่ในขวดขนาดใหญ่แบบนี้ และเติมน้ำผึ้งลงไปจนเต็ม เราต้องการน้ำผึ้งจำนวนมากๆ โอ้ น้ำผึ้งเยอะมาก เทน้ำผึ้งลงไปให้ถึงขอบขวดเรียบร้อย ถึงเวลาลองแล้ว มาเริ่มจากขวดนี้กัน เพราะว่าขวดนี้ใหญ่มาก และต้องบีบเจลลี่ออกมา นอกจากเจลลี่ยังมีคุกกี้ด้วย โอ้ อร่อยจังเลย นี่มันดีมากๆ ฉันชอบนะ วิเศษ ไปต่อที่ขวดสีเขียว บีบออกมา และเจลลี่สีเขียวสดใสก็ออกมาแล้ว รสชาติอร่อยมาก ขออีกคำหนึ่ง สุดยอดไปเลย โอ้ ฉันคิดว่าฉันชอบขวดนี้มากที่สุด เจลลี่กับคุกกี้ ไม่เหมือนใครจริงๆ น่าเสียดายที่เราไม่ชนะ รอบนี้อะไรรอเราอยู่ ให้พวกเขาทำอะไรดีนะอันนี้หรือว่าอันนี้ ทุกคนต้องทำไอศครีม นี่แหละ สบายมากผมมีไอเดีย ต้องรีบไปแล้ว โอ้ บาร์นี่จะวิ่งไปไหน ดูเหมือนย่าต้องไปด้วย โอ้ ฮะ ดูสิคุณย่าทำอะไรหล่นนะ ต้องลองกันหน่อย ห้ามทำแบบนั้นห้ามทำแบบนี้โอ้โหโยโยโย ฉันดูเหมือนย่าไหมนายเข้าข้างฉันเสมอเลย เก่งมากเพื่อนรัก โอ้ดูสิเธอกลับมาแล้ว เอาวิกของย่าคืนมาเควนติน โอ้บาร์นี่กลับมานี่เลย ถังเหรอเอามันมาทำอะไรบาร์นี่โอ้ อ๋อย่าว่าย่าคิดออกแล้ว เราจะทำไอศครีมกัน ขาไก่ทอด เราต้องใช้ครีมน้ำตาล และก็ใช้ตะกร้อมือตีให้เข้ากันบาร์นี่จัดการเรื่องนี้ได้ดีมากถึงแม้เขาจะเป็นสุนัขก็ตามออกมาดีมากเลย ทีนี้เราต้องการความเย็น มันจะช่วยเราได้ หนาวจังเลยคู่หูของฉันต้องทำให้ฉันอุ่นขึ้นแน่นอนเขาตัวอุ่นมาก เจ๋งมาดูกันว่าเรามีอะไรในกระเป๋าบ้างช็อกโกแลตเยอะมากเลย ใช้ลูกกวาด คุกกี้ ช็อกโกแลตแท่ง และช็อกโกแลตแท่งใหญ่ ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลต และจากนั้นก็วิปครีม ใส่หมดเลย คู่หูของฉันมีที่ตีไข่ในตัว และยังสะดวกอีกด้วย ทีนี้เขาผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันจนช็อกโกแลตละลายหมด ต้องตีนานหน่อย เสร็จแล้ว เจ๋ง ทีนี้เราต้องการแม่พิมพ์สำหรับไอศครีม ฉันจะหารูปภาพมาให้ และก็สร้างแม่พิมพ์แบบนี้ขึ้นมานะ เจ๋งไปเลย ขอบคุณนะ ทีนี้เราเทส่วนผสมช็อกโกแลตลงไป เติมให้เต็มแม่พิมพ์ เก่งมาก เพื่อนหุ่นยนต์ของฉัน ทำให้ไอศครีมของเราแข็งตัวด้วยนะ เจ๋ง บาร์นี่เอาเป้ขนมมางั้นเหรอไหนไหน อาฮะเจอแล้ว ย่าเจอขนม จากนั้นเอาที่ทำเมื่อกี้มาใส่ และเราจะทำขาไก่กัน ที่เหลือก็แค่โรยช็อกโกแลตชิพให้ทั่ว บาร์นี่ช่วยย่าได้เยอะเลย โอ้ออกมาเหมือนไก่ทอดจริงๆ ทีนี้เราจะใส่ขาไก่ในถังเราทำ2 ชิ้น ขอมือหน่อยจ้าบาร์นี่เราทำได้ดีมาก แล้วหลานเป็นยังไงบ้างเควนติน คุณย่าทำได้แค่นั้นเองเหรอ เราทำไอติมจริงๆเอสกิโม แค่ตกแต่ง มีใบหน้าดวงตาองเท้าและก็หูด้วย ออกมาเป็นเจ้าหมาน้อยน่ารัก เพื่อนโรโบหน้าเหมือนนายเลย เริ่มจากตรงไหนดีนะ มาเริ่มจากเอสกิโมกัน รสชาติค่อนข้างอร่อย แล้วก็ช็อกโกแลตเข้มข้น ขาไก่กันเหรอ น่าสนใจ อร่อย และก็หวานด้วย เป็นการผสมผสานที่น่าสนใจจริงๆ ขาไก่ชนะแน่นอน โอ้เย่บาร์นี่เราเก่งมาก พยายามต่อไปจ้า แบบทดสอบถัดไปก็คือเฟรนช์ฟรายส์ ขอให้ทุกคนชนะ ผมคิดว่าฟีบี้กำลังหลับ ฟีบี้ตื่นฮะ เราต้องทำอาหาร เราต้องทำเฟรนช์ฟรายส์ โอ้ มาเริ่มปอกเปลือกมันฝรั่งกันเถอะ ต้องปอกอย่างระมัดระวัง และจากนั้น ก็เอามันฝรั่งมาวางไว้ที่เขียง ต่อไปเราจะหั่นมันกัน ลองทำแบบที่ซามูไรทำกันไหมจ๊ะ ตวัดมีดอย่างคล่องแคล่ว งานระดับปรมาจารย์ วิเศษไปเลย เราคือทีมเวิร์กสวยงาม เรียบร้อย โอ้ แม่พิมพ์งั้นเหรอ เราต้องการมันพอดี แม่พิมพ์รูปกระดูก และเราจะได้มันฝรั่งที่เป็นรูปกระดูกแบบนี้ และจากนั้นก็เอามาทอดกันเลย ทั้งสวยและก็อร่อยมาก หุ่นยนต์สุนัขสามารถปอกมันฝรั่งได้อย่างรวดเร็ว และต่อไปเราต้องต้มมันฝรั่ง ใส่น้ำในหม้อ เสร็จแล้วจากนั้นก็ต้มให้เดือด โอ้ นายทำได้ โอ้ หุ่นยนต์ช่วยย่าได้ไหม โอ้ย มีบางอย่างกำลังไหม้ คนร้ายชัดๆ บานี่ช่วยย่าดับไฟที โอ้ ขอบใจจ้ะเจ้าเพื่อนขนปุย อย่าทำแบบนั้นอีกนะ คิดว่าเราผิดไปแล้ว กลับมาที่มันฝรั่งดีกว่า เราต้องบดมัน บดในหม้อนี่แหละ เยี่ยมเลย นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ ทีนี้เอามันฝรั่งบดใส่ในถุงบีบ ต้องใส่ลงไปให้หมด แบบนี้เลย เรียบร้อย จากนั้นบีบเส้นสปาเกตตี้มันฝรั่งลงไปในหม้อทอด เจ๋ง ถึงเวลาออกมาเสิร์ฟแล้ว
Yeah, baby.
เราทำได้แน่ ขอบใจสำหรับจาน เทมันฝรั่งทอดลงไป ฮะใกล้เสร็จแล้ว เหลือแค่ใส่ซอสมะเขือเทศ เสร็จแล้ว มันฝรั่งทอดกระดูกของเราก็พร้อมแล้ว ใส่ซอส แล้วก็เสิร์ฟได้ ลองเลยจ้าเชฟ ดูน่ากินทุกจานเลย ฉันจะเริ่มจากกระดูก แน่นอนต้องจุ่มซอสด้วย ฉันคิดว่ามันออกมาอร่อยมาก ใช่ อร่อยมากจริงๆ แล้วนี่คืออะไร มีกลิ่นหอมอร่อย ไหน รสชาติช่างวิเศษไปเลย และซอสคือสิ่งที่เราต้องการ จานนี้ชนะใสๆ เย้ ในที่สุดเราก็ชนะแล้ว แบบทดสอบแรกก็คือ ทุกคนต้องทำเค้ก รับคำสั่ง เริ่มทำอาหาร ก่อนอื่นผมต้องการเค้กอบใหม่ อาหารลอยได้ สิ่งที่เราต้องการ ทีนี้ต้องเพิ่มครีม ครีมธรรมชาติ เกลี่ยให้ทั่ว ผลลัพธ์ที่ดี และนี่คือเค้กกล้วยหอม จากนั้นก็อุ่นนิดหน่อย จะออกมาสดใส ตกแต่งเค้กของเราด้วยเค้กกล้วยหอม และเพิ่มหน้าแห่งความสุขให้กับเค้กของเรา งานเสร็จสมบูรณ์ เค้กมนุษย์เลโก้พร้อมแล้ว ตกแต่งนิดหน่อยด้วยช็อกโกแลต เศษเหล็กนี่คิดว่าเขาทำได้ดีที่สุด เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูศิลปะการทำขนมที่สวยงาม ทาสีเค้กแต่ละชั้นด้วยสีต่างๆ แต่บางอย่างขาดหายไป นี่แหละที่ฉันต้องการ หวังว่ามันจะไม่ใช่พลาสติก ใช่แล้วมันคือช็อกโกแลต ฉันจะใช้สิ่งนี้ ก่อนอื่นก็มาละลายในชาม เพื่อให้ได้ช็อกโกแลตเหลว เยี่ยมมาก นี่แหละที่เราต้องการ จากนั้นก็เอาแม่พิมพ์มา แล้วเทช็อกโกแลตลงไป ต้องใช้แม่พิมพ์ซิลิโคนนะดีที่สุด ดูนี่สิ ออกมาสวยแค่ไหน และทีนี้ก็ติดเหรียญให้ทั่วเค้ก ต้องแน่ใจว่ามันคือสีเหมือนกัน ไม่เช่นนั้นมันจะน่าเกลียด ฉันคิดว่านี่คือผลงานฉันเอง และสัมผัสสุดท้าย มีรสสุดเจ๋งที่หน้าเค้ก เด็กผู้ชายทุกคนชอบรส เราเสร็จแล้ว แล้วเจสล่ะ เจส เจสอยู่ไหม ดูเหมือนเธอต้องทำเค้กแล้วนะ เออจริงด้วย น่าอายจังแต่ช่างเถอะ ฉันมีแม่พิมพ์รูปหัวใจ หวังว่าจะมีประโยชน์ อ่ะฮะ และจากนั้น หวังว่าเค้กจะไม่หล่นที่พื้นนะ ทีนี้เอานูเทลล่ามา และจากนั้นก็เทลงไป ดูไม่เลวเลย รีบลองและอย่ากวนใจฉันนะ โอ้โห เค้กสวยจังเลยอะแต่ว่าไม่ใช่ทุกก้อน งั้นจะเริ่มจากเค้กมนุษย์เลโก้แล้วกัน ดูน่าอร่อยมากๆ ไม่เลวเลย แล้วนี่คืออะไรอะ ดูเหมือนเลโก้จริงๆอะ แต่ว่ากินอร่อย ใช่แล้ว มันคือช็อกโกแลต แล้วรสล่ะ โอ้ย ไม่ รสมันกินไม่ได้อะ จะไม่กินแล้ว ใส่มาทำไมเนี่ย เหลือแค่ก้อนสุดท้ายไม่สวยเลย แล้วก็รสชาติงั้นก็ผู้ชนะก็คือเค้กของหุ่นยนต์สุนัข โอเย เจ้านายเก่งที่สุดเลย ทุกคนกำลังเล่นอะไรอยู่นะ โอ้โห มันคือเกมใหม่สุดเจ๋งมัลติดูซอส ต้องทำยังไงเนี่ย คุณย่าไม่ต้องพยายามหรอกค่ะยังไงหนูก็ชนะ ฮะ ฉันสามารถเรียงโดนัทได้เร็วที่สุด ฉันคือเชฟฮะ ไม่มีทางชนะหนูได้หรอก โอ้โห คุณย่าเริ่มเล่นเก่งซะแล้ว โอ้ไม่นะ ร็อกซี่แกล้งคุณย่า ไม่ยุติธรรมเลย การดวลที่แท้จริงระหว่างร็อกซี่กับเชฟกำลังเกิดขึ้นแล้ว ใครจะชนะนะ กลิ่นอะไรนะ ร็อกซี่ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง เชฟไม่รู้สึกเหรอ โอ้ อาหารของเชฟกำลังไหม้ งั้นทีนี้ร็อกซี่ก็ชนะแล้ว เธอต้องดูวิดีโอนี้ให้จบ และเธอจะได้ของขวัญ ฮะ ฮะ ดาวน์โหลดเกม Multi Do Sauce ได้แล้วทาง App Store และ Google Play และงานต่อไปของทุกคน ทำฮอทดอกแสนอร่อย รับคำสั่ง เริ่มสแกนหาวัตถุดิบ ไส้กรอก ขนมปัง ที่เราต้องการ ใส่ไส้กรอกต้องใหญ่กว่านี้ นี่แหละขนาดที่ใช่ ต่อไป ตาขนมปัง ต้องมีรูในการใส่ไส้กรอก ใช่แล้วสมบูรณ์แบบ ไส้กรอกอยู่ในขนมปัง ต่อไปก็ย่างสักหน่อย หุ่นยนต์น่ารำคาญ แต่ฉันมีไอเดียแล้ว เพิ่มระดับไฟให้สูงสุด ดูเหมือนว่าขนมปังของนายจะไหม้นิดหน่อยนะสมน้ำหน้า ทีนี้ก็ถึงตาฉันแล้วฮอทดอกไม่เป็นที่นิยมอีกต่อไป ฉันจะทำไส้กรอกชุบแป้งทอด จุ่มไส้กรอกในแป้งแล้วก็ทอดในน้ำมันเดือดๆไส้กรอกของเราพร้อมแล้ว จัดใส่จานเพื่อเสิร์ฟได้ แต่อย่าลืมเพิ่มซอสมัสตาร์ดเล็กน้อย แล้วก็ซอสมะเขือเทศ สวยงาม เป็นไงล่ะอยากกินหรือเปล่าเจ้าหมา ไม่รู้เลยว่าจะเลือกชุดไหนดีนะ อันนี้อร่อยดีนะ งั้น ก็ใช้แทนฮอทดอกแล้วกัน ใส่คุกกี้ลงไปแล้วมันจะเป็นของว่างจริงๆเรียบร้อย แต่ก็ไม่เลวเพิ่มน้ำเชื่อมสักหน่อยดีกว่า ใช่แล้วอะไรกันเนี่ยไม่จะเชื่อเลยอะ ฮอทดอกกับน้ำเชื่อมเหรอ ฉันมีไอเดียที่น่าสนใจกว่านะ นี่คือซอสรสเผ็ดเพิ่มความรู้สึกน่าตื่นเต้น แปลกจังน้ำเชื่อมหมดแล้ว ช่างเถอะหมายความว่าพอแล้ว เอาล่ะเริ่มจากตรงไหนดีโอ้นี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเลย ฉันคิดว่าฮอทดอกนี้ร้อนเกินไปแล้วก็ไหม้ด้วยไม่ลองดีกว่า ส่วนจานนี้สิ ก็ดูน่ากินดี อย่าแหยงอะ กินได้ยังไงใครทำเนี่ย รู้สึกว่าวันนี้ต้องหิวต่อไปเรื่อยๆแน่เลย อย่าแหยง เหลือแค่ฮอทดอกอันสุดท้ายแล้ว ขอร้องอย่าทำให้ฉันผิดหวังเลยนะ อันนี้ดีกว่าทุกอันเลยอะ หมายความว่าอันนี้ชนะแหละ ใช่แล้วฉันชนะฉันเก่งที่สุดส่วนพวกเธอก็ขี้แพ้ เอาล่ะหิวน้ำมากๆทำเครื่องดื่มแสนอร่อยให้หน่อยนะครับ เครื่องดื่มเหรอสบายมาก เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีการทำเครื่องดื่มแบบเชฟ เราต้องการเครื่องปั่น เทนมลงไปครึ่งขวด ต่อไป เพิ่มสตรอเบอรี่สุกหวานหวาน ฉันชอบมาก จากนั้นก็ปิดฝาและปั่นให้เข้ากัน ฉันคิดว่าพอแล้ว และจากนั้นก็เทใส่แก้วแสนสวย อย่าลืมใส่วิปครีมและก็ตกแต่งเล็กน้อย ยังไม่พออย่าลืมใส่เชอร์รี่ด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย เครื่องดื่มควรให้พลังงาน แบตเตอรี่จะมีประโยชน์กับงานนี้ ใส่ลงไปในเครื่องปั่น เติมน้ำและปั่นให้เข้ากัน เกิดอะไรขึ้น หรือว่าหุ่นยนต์มีสมองเหมือนหมากันนะ เครื่องดื่มเพิ่มพลังงานพร้อมแล้ว ชาร์จได้ สีฟ้า น่าขำจริงๆ ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ แล้วเจสทำอะไรอยู่ สนุกจังเลย ดีนะชาร์จโทรศัพท์มา ไม่งั้นคงเล่นไม่จบ ฉันชอบเล่นเกมนี้มาก อะไรอะเจส เรารอเธออยู่คนเดียวนะ เชฟ ไม่เคยพอใจอะไรเลยนะ จะอีกนานไหมเนี่ย ฉันหิวแล้ว งั้นก็ได้ นี่ไง เครื่องดื่ม กินให้อร่อยแล้วกัน น่าสนใจ เริ่มจากแก้วไหนดี งั้นก็มาลองเครื่องดื่มที่มีวิปครีมกันเถอะ ดูไม่เลว แล้วนี่คืออะไรน้ำสีฟ้าเหรอ โอ้ยอย่าแหยงฉันจะอ้วก ต้องล้างปากด่วนแล้ว โอ้ใช่เลย เครื่องดื่มแก้วนี้อร่อยที่สุด ยินดีด้วยนะ ชนะแล้ว ฉันชนะงั้นเหรอ ก็ดีนะ